แกงพะแนงเป็นอาหารไทยที่สะท้อนคุณค่าทางวัฒนธรรม โภชนาการ และเศรษฐกิจ คุณค่าทางวัฒนธรรม เป็นอาหารดั้งเดิมที่ได้รับอิทธิพลจากอินเดียและมาลายู แสดงถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น และมักใช้ในงานบุญและเทศกาล คุณค่าทางโภชนาการ มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์ สมุนไพรช่วยเสริมสุขภาพและกะทิให้พลังงานสูง คุณค่าทางเศรษฐกิจ ช่วยสร้างรายได้ให้ผู้ค้าสนับสนุนเกษตรกรและส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น ผลกระทบต่อตนเองและชุมชน ผลกระทบต่อตนเองนะคะ ส่งเสริมสุขภาพ ภูมิใจในอาหารไทย และช่วยสืบทอดวัฒนธรรมการทำอาหาร ต่อชุมชน สนับสนุนเกษตรกร กระตุ้นเศรษฐกิจและเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สากล โดยรวมเนี่ยนะคะ แกงพะแนงเป็นมากกว่าอาหารจานหนึ่ง แต่ยังเป็นตัวแทนของภูมิปัญญาไทยและมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจและชุมชนอีกด้วยค่ะ